สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเปิดกล่องเนาะจ้ะ เปิดกล่องอีกแล้ว อันนี้ ข่อยฮู้อยู่ว่าเป็นกล่องหยังเพราะว่าข่อยนี่แหละเป็นคนสั่งเอง เนื่องจากว่าช่วงนี้ มันใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะ ก็เลย สั่งรองเท้า บูท รองเท้าบูทมาเนาะจ้ะ ถูกและดี อันนี้ราคา39เหรียญ 39.55 เนาะจ้ะ เกือบ40เหรียญ ก็ประมาณ1,000กว่าบาทเนาะจ้ะถือว่าราคานี้ถือว่าถูกนะจ้ะ ข่อยเป็นคนมักของถูกเนาะถูกและดีเด้ถูกแต่ว่าก็ต้องดีด้วยจ้ะ Dream Pair นี่ นะจ๊ะ บูทหนังสีดำเดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง นิ่มดีอยู่จ้ะนิ่มแล้วก็อันนี้พร้อมเป็นแบบ ประมาณนี้จ้ะ ถึงนี่ล่ะ แล้วก็อันนี้นี่ข่อยสั่งมา มันเป็นปลอกไปถ้าสวมขาเหนือ รองเท้าเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะมีสีดำกับสีนั่น สีเทา น่ารักอยู่ อันนี้นี่สองคู่นี่ 9.99 ตีซะว่า10เหรียญเนาะจ้ะ300กว่าบาท แล้วก็อันนี้นี่เป็น อันนี้นี่ สั่งมาไว้ถ้าออกกำลังกาย อันเก่าของข่อยนั่น ลูกข่อยลูกชายข่อยเอาขึ้นไป ออกกำลังกายเทิงห้องนอนเพิ่นเนาะอันนี้ข่อยก็เลยสั่งมาใหม่จ้ะ
You have no idea what's going on.
เป็นนั่น เป็นโยคะเขาเอิ้นนั่น ไว้ถ้าปูรองเวลาเราออกกำลังกายเนาะจ้ะ ถามว่าเฮ็ดทุกมื้อบ่ก็บ่เฮ็ดทุกมื้อดอกจ้ะแต่ว่าก็ มื้อใดคิดขยันก็เฮ็ดนะจ้ะ มีที่เก็บ
You get your car to the side. I'll take it. You get the
สีม่วงจ้ะงามอยู่ ยาวอยู่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวก็สิใส่รองเท้าให้เบิ่งเนาะ พอดีเลยใกล้หน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวเดือนธันวานี่ก็หนาวแล้วเนาะจ้ะ สั่งมาไว้อบอุ่น ลูกสาวกับลูกชายข่อยเพิ่นว่า โอ้ยลูกข่อยเพิ่นบ้ามาเกิบลูกชาย นี่ดีจ้ะอุ่นดีนิ่มเพิ่ม ส่วนอันนี้ กะเอาใส่ เหนือเข่าจังซี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง นิ่มดี อุ่นพร้อม มื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วล่ะจ้า สั่นก็ส่ำนี้ล่ะเนาะหวัดดีจ้า